สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฟก.ออนไลน์ รายการนี้เป็นสื่อสัมพันธ์ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสำนักงานกองทุนฟื้นฟู ให้ทุกท่านได้รับทราบถึงกิจกรรมและความเคลื่อนไหวของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูค่ะ วันนี้ในช่วงของข่าวสารประชาสัมพันธ์ ท่านเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟู คุณวัชรพันธ์จันทรกจร ท่านได้เดินทางไปประชุมและติดตามงานกับสำนักงานสาขาจังหวัดที่จังหวัดสุรินทร์ เป็นการทำความเข้าใจกับสำนักงานสาขาจังหวัดในการมอบแนวนโยบาย เพื่อให้สำนักงานสาขาจังหวัดนำไปปรับใช้ในการทำงานค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นกิจกรรมการสัมมนาพนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่จังหวัดนครนายก เป็นการสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับที่นั่งอยู่ในที่นี้ในฐานะ <coughs> ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาจากส่วนกลาง จากสำนักต่างๆหรือว่าหัวหน้าสาขา การสัมมนาในเชิงปฏิบัติการ หรือการติดตามงานแบบนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ที่ผม คิดขึ้นมาเพื่อให้ได้รู้จักพวกเราอย่างใกล้ชิดแล้วก็รู้จักน้องๆพนักงานอย่างใกล้ชิด ซึ่งก็ได้ทำมาเป็นครั้งแรกที่ทางภาคเหนือเมื่อเดือนกรกฎาคมเรื่อยมาพวกเราเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วก็เป็นกลุ่มที่ผมให้ความสนใจติดตามมาอย่างลึกๆมาโดยตลอดเพราะเป็นพื้นที่พื้นที่อีสานเหนือก็ต่างกันไปกับพื้นที่ของเรา ลักษณะของประชากรในที่นี้ก็จะมีลักษณะของความผสมผสาน วัฒนธรรมประเพณีและหลากหลายใช้คำว่าชนเผ่าแล้วกันนะครับภาษาพูดก็ค่อนข้างหลากหลาย วิธีการทำงานก็ต้องต่างไปจากที่อื่นๆ ผมคิดว่าการที่ผมมามาฟังพวกเราแลกเปลี่ยนสัมมนากันในวันนี้เนี่ยผมคงได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น ความรู้ความเข้าใจอันนี้เนี่ยผมจะได้เอาไปปรับปรุงในเรื่องของวิธีการทำงานเรื่องนโยบายแล้วก็สนับสนุนพวกเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ของสำนักงานเราเองไม่ใช่เป็นสถานการณ์ปกติ เพราะว่า เราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีคณะกรรมการ เราอยู่ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองกำลังอยู่ในภาวะของการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงโดยคณะบุคคลคณะทหารและข้าราชการนะครับเราเป็นหน่วยงานที่ค่อนข้างจะอิสระแล้วก็เป็นหน่วยงานที่ยังเคลื่อนไหวได้อย่างสมเหตุสมผลและถูกกฎหมายเพราะเรื่องของเราคือเรื่องการไปแก้ไขเรื่องหนี้และเรื่องฟื้นฟูนะครับ คือผมกังวลในเรื่องของน้องๆที่ทำงานร่วมกับเรานะครับที่เป็นเป็นลูกจ้างก็ดีเป็นลูกจ้างรายปีลูกจ้างชั่วคราวอะไรก็ดีเนี่ยซึ่งก็พยายามสร้างความเข้าใจอยู่เพราะว่าในส่วนกลางก็มีปัญหานี้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกอย่างแก้ไขได้แล้วก็ทุกอย่างต้องเกิดที่การสื่อสารให้เข้าใจกันว่า มันเป็นเพราะอะไรและเราจะแก้ปัญหาร่วมกันอย่างไรผมคงไม่ไม่ทิ้งเรื่องเหล่านี้ให้เป็นภาระของพวกเราซึ่งทำงานหนักกันอยู่แล้วนะครับก็พยายามหาทางแก้ไข หวังว่าการพูดคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อพวกเราเองแล้วก็ต่อสำนักงานโดยรวมขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ที่บ้าน โนนสำราญนะครับอยู่ที่อำเภอจอมพระ แล้วก็พี่ป้าน้าอาที่นั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรของที่นี่นะครับเป็นการร่วมตัวกัน แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างทีเดียวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คงชัดเจนแล้วนะครับว่ากำลังสาวไหมซึ่งเพื่อจะทำเป็นการทอผ้าไหมออกไปขายตามตลาดแล้วก็เป็นของพื้นบ้านที่ทุกบ้านแทบจะใช้ กิจกรรมนี้ในการหารายได้ไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียวนะครับของที่นี่ยังมีเรื่องของหมูหลุมมีเรื่องเลี้ยงวัวมีเรื่องใช้ การปลูกข้าวอินทรีย์อะไรต่างๆอีกมากมายและที่สำคัญยิ่งครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีสมาชิกเป็นสตรีเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นสตรีที่มีวัยค่อนข้างจะ มากแล้วแต่ว่าจิตใจนั้นเหมือนสาวรุ่นครับเหมือนสาวรุ่นที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อชีวิตไม่เคยยอมแพ้ต่อสภาพแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะการปรับตัวเองเข้ากับ สภาพสังคมปัจจุบัน การที่มาที่นี่ครับมันเป็นการมาดูโครงการ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายในโครงการติดตามงานของเลขาธิการ งานนี้เราเริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมครับครั้งแรกสุดก็คือเมื่อวันที่ หนึ่งกรกฎาคมที่จังหวัดเชียงใหม่ ผมได้เดินทางตลอดตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหาแล้วก็มาวันนี้เดือนกันยา จริงๆแล้วงานจะต้องเสร็จตั้งแต่กลางเดือนสิงหาแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงของงบประมาณครับก็เลยต้องกลับไปแก้ไขเรื่องงบประมาณไปเสนอตัวต่อเสนอโครงการเสนองบประมาณ ต่อกรรมาธิการนะครับตอนนี้ก็ได้งบมาแล้วก็อย่างทุกปีแหละครับงบเราได้ไม่มากนัก แล้วก็จะต้องมีปัญหาเรื่องการหาเงินมาใช้ในการฟื้นฟูและก็การแก้ไขปัญหา หนี้สินของเกษตรกร ในการเดินทางของผมทุกภาคนะครับ สิ่งที่เป็นปัญหารวมกันก็ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องการจัดการหนี้ ในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของการข้อมูลนี้มีเรื่องตั้งแต่ว่า ลูกหนี้ของเราที่มาสมาชิกของเราที่มาอยู่กับเราเนี่ยมีจำนวนที่ชัดเจนเท่าไหร่มีสภาพหนี้อย่างไรสภาพการผลิตอย่างไรเราก็ยังไม่ค่อยชัดกันนักสำนักงานใหญ่กับสำนักงานสาขาจังหวัดก็ยังมีตัวเลขที่ยังไม่ตรงกัน นอกจากนั้นก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการซื้อหนี้ ที่มีการอุทธรณ์นะครับในหลายๆจังหวัดก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าหนี้อุทธรณ์นั้นเป็นหนี้ที่ถ้าไม่ใช่เป็นหนี้ของเกษตรแล้วทำไมต้องมีการอุทธรณ์ก็เป็นประเด็นปัญหาที่เราก็ต้องช่วยกันแก้ต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องการฟื้นฟูเนี่ย การฟื้นฟูสิ่งที่เจอก็คือว่าเราจะใช้รูปแบบไหนที่เหมาะสมกับจังหวัดนั้นๆแล้วก็จะต้องมีมาตรฐานอะไรเราได้มีตัวชี้วัดอยู่ห้าอย่างนะครับในการดูว่างานฟื้นฟูจะเป็นอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะสนับสนุนเงิน เอ่อเริ่มต้นจากเท่าไหร่ซึ่งเราวางไว้ตั้งแต่ สามหมื่น บาทนะครับในการเป็นขั้นแรกสำหรับ โครงการหรือว่าประสบการณ์ที่ยังไม่มากนักนะครับแล้วก็มาถึงขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้าเนี่ยเรามีอยู่ห้าขั้นด้วยกัน ขั้นที่ห้าเราอาจจะหาเงินมาให้งานฟื้นฟูในระดับล้านอาจจะตั้งแต่สองล้านขึ้นไปเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรื่องต่างๆทั้งหมดเนี่ยที่ผมเห็นแล้วก็เป็นที่ให้กำลังใจผมอย่างมาก นั่นก็คือหัวหน้าสำนักงานทุกจังหวัดนะครับให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลให้ความเป็นกันเองในการนำเสนอและก็ไม่มีเรียกว่าไม่มีปิดบังข้อมูลกัน และหลายๆคนก็กล้าที่จะให้คำแนะนำและก็กล้าที่จะนำเสนอโครงการใหม่ๆโครงการใหม่ๆอย่างเช่น การปลูกพืชริมทางรถไฟปลูกต้นไม้ริมทางรถไฟอย่างเช่นโครงการที่กำลังคิดอยู่ตอนนี้ก็คือนวเกษตรกร ซึ่งเราจะเอาคนรุ่นใหม่เนี่ยมาเชื่อมต่อกับคนรุ่นเก่ามาเชื่อมกับพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ให้งาน ให้การเลี้ยงดูให้งานของการที่เราจะมาอยู่ให้ชุมชนอยู่อย่างยั่งยืนเนี่ย สามารถอยู่ต่อไปได้โดยคนรุ่นใหม่นะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้รับจากหัวหน้าสำนักงาน อีกอย่างหนึ่งที่ได้ได้รับแล้วก็ต้องแก้ไขก็คือเรื่องของการตั้งใจทำงานของพนักงาน แล้วก็ของอาสาสมัครซึ่งทุกคนตั้งใจทำงานแต่ว่าเราก็เจอข้อจำกัดหลายๆอย่างผมกำลังแก้ไขปัญหานี้ให้กับพวกเราอยู่ทุกวิถีทางนะครับโดยเฉพาะลูกจ้างนะครับถ้าได้ดูเรื่องนี้ผมพยายามแก้ไขและก็เข้าใจในความรู้สึกของพวกเรา หลายๆปัญหาคงต้องเปิดใจกันหลายปัญหาผมจะพยายามให้ถึงที่สุดครับ สำหรับ หลังจากนี้จะทำอะไรต่อที่ผ่านมา สองสาม เดือนเดินทางตลอด ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับผมก็คงจะสุ่มจังหวัดที่คิดว่าน่าจะเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ใช่ว่ามีปัญหานะครับเพียงแต่ว่าเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิด อันที่สองก็คือเรื่องกฎระเบียบต่างๆซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการทำงานต้องมีการแก้ไขนะครับอันที่สามเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายพรบกองทุนนะครับก็คงต้องมาดูกันว่าต่อไปเราจะทำให้ดีที่สุดอย่างไร เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ต้องปฏิรูปแก้ไขให้มันดีที่สุดนะครับ การแสดงออกของทุกคนในการรักษากองทุนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมต้องการให้ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนี่เข้าซึมลึกเข้าสู่พนักงานซึมลึกเข้าสู่สมาชิกกองทุนที่มีถึงห้าล้านคนนะครับซึมลึกเข้าสู่การเข้าใจของสังคมว่ากองทุนนี้มีประโยชน์ต่อกองทุนอย่างไรบ้าง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ภายใต้งบประมาณอันจำกัดและสถานการณ์ที่ ต้องแก้ไขปัญหากันในระดับทั่วประเทศโดยเฉพาะเรื่องของแก้เรื่องปัญหาเรื่องหนี้และงานฟื้นฟูเนี่ย ผมจะเน้นเรื่องงานฟื้นฟูเป็นประเด็นแรกนะครับ เพราะว่าเรื่องหนี้เรื่องสินอย่างที่ทราบกันนะไม่ว่าเราจะทุ่มเงินไปเป็นแสนล้านมันก็ไม่จบไม่สิ้นถ้าเราไม่ประตัดวงจรที่ทำให้เกิดปัญหาหนี้ขึ้นมาและวงจรที่จะตัดให้ได้นั้นก็คือการพึ่งตนเองให้ได้ทางเศรษฐกิจ ปีหน้าจะเป็นปีที่เราจะหารูปแบบ ที่เราค้นคว้ามาจากการทำงานของพวกเราเองร่วมกับชาวบ้านเนี่ย ว่ารูปแบบไหนที่จะนำเสนอให้เป็นนโยบายของรัฐรูปแบบไหนที่จะแสดงความเข้มแข็งของเกษตรกรได้ปีหน้าเราจะเริ่มจากงานฟื้นฟูงานหนี้เราจะทำให้โปร่งใสทำให้เป็นธรรมทำให้รวดเร็วนะครับงานฟื้นฟู งานหนี้เราจะนำด้วยคำฝันที่ว่า ประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพเป็นเรื่องแรกนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่อง เอ่อเป็นเจ้าของงานในแง่ของการคิดค้นงานใหม่ๆนะครับ อันที่สามก็คือขจัดปัญหาหนี้สินของเกษตรกรสามงานนี่แหละครับ มีประสิทธิภาพริเริ่มงานใหม่นะครับเป็นฝ่ายลุกนะครับด้านสุดท้ายก็คือทำงานหนี้ให้รวดเร็วโปร่งใสและเป็นธรรมนะครับ ก็ เราร่วมกันฟันฝ่าครับผมเอง อาจจะเหนื่อยจากการเดินทางจะไม่เคยท้อถอยในการสร้างองค์กรครับขอบคุณครับ
ได้เงินสนับสนุนมาสามแสนกว่าบาท ได้มาทำกิจกรรมสามกิจกรรม ได้เล่าไปแล้วว่ากิจกรรมที่หนึ่งคือกิจกรรมปลูกหมอนเลี้ยงไหมกิจกรรมที่สองคือการเลี้ยงหมูหลุม กิจกรรมที่สามคือปลูกพืชสมุนไพร ทีนี้ การเลี้ยงไหมหนึ่งปีเราจะเลี้ยงได้ ได้แปดรุ่นใช่ไหมคะสามเดือนได้ได้สองรุ่น แต่เราจะพัก สามเดือนเพราะว่าหน้าร้อนมันไม่ได้ ทีนี้ในผลผลิตในตรงนั้นนะคะ ไหมนี้อย่างน้อยเราก็ได้ รายละ รุ่นละสิบกระด้งสิบกระด้งนี้จะเป็นไหมหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลเราก็ขาย กิโลละพันห้าร้อยบาท ทีนี้เราจะมีรายได้จากดักแด้อีกนะคะ ดักแด้เราก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณกระด้งละเจ็ดสิบบาท ฉะนั้นเฉลี่ยแล้วในสามเดือนเราก็จะได้สองรุ่นใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินที่จะส่งกองทุนฟื้นฟูใช่ไหมคะ เราก็ประชุมกันว่าทำยังไง ก็เลยมีการออม เพราะว่านิสัยการออมกลุ่มนี้มีมาก่อนแล้วค่ะ ก็เลยออม ออมเดือนละสองร้อยบาท ทุกคนทุก คนจะไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เก็บได้ ทุกคนเลย สิ้นเดือนก็จะออมไปฝาก ทีนี้พอส่งกองทุนแล้วนะคะ ปีแรกเราจะส่งเฉพาะดอกเบี้ย พอปีที่สองเราก็จะส่งต้นทุนด้วย โดยไม่เดือดร้อนจากสมาชิก เพราะเราได้ออมเงินส่งไว้แล้ว เราจะส่งเดือนมีนาของทุกปีค่ะ โดยกำหนดส่งหกปี แต่เราส่งมาแล้วสองปีนะคะ ขณะนี้ยังเหลืออยู่อีกก็สี่ปีค่ะ ก็ก็จะหมดค่ะ
เมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จัดสัมมนา สี่ สำนัก ประกอบด้วย สำนักบริหาร สำนักอำนวยการ สำนักกฎหมาย และสำนักตรวจสอบ โดยท่านเลขาธิการ นายวัชรพันธ์จันทรขจร เป็นประธานกล่าวเปิดการสัมมนา ณ ภูศักดิ์ทานรีสอร์ท จังหวัดนครนายก วัตถุประสงค์การจัดสัมมนาในครั้งนี้ เพื่อสรุปผลการปฏิบัติงานในปีที่ผ่านมา รวมทั้งวางแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรของเราเนี่ยมีภารกิจที่สำคัญอยู่สองประการ ประการแรกก็คือการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกร อีกภารกิจหนึ่งก็คือภารกิจการจัดการหนี้ให้กับเกษตรกร ทั้งสองภารกิจเนี่ยจะบรรลุได้ก็ต้อง มี สำนักสำคัญอยู่อีกหกสำนัก ซึ่งจะเป็นส่วนช่วยในการที่จะผลักดันให้ งานของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรประสบความสำเร็จ ในวันนี้สำนัก ทั้งหมดได้มาร่วมกันในการสรุปบทเรียนผลการปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในรอบปีที่ผ่านมา เพื่อนำเอา ประสบการณ์ที่ได้รับรวมทั้งปัญหาต่างๆเนี่ยกลับไปแก้ไขปัญหา แล้วก็เพื่อที่จะไปพัฒนางานของเราให้ มีระดับมีประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อรับใช้พี่น้องเกษตรกรได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในการทำงานของเราในครั้งนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทเรียนประสบการณ์ของเรา ของพนักงานและลูกจ้างทั้งหมดที่ได้รับจะก่อให้เกิดคุณูปการ ให้แก่พี่น้องเกษตรกร เพราะบทเรียนที่เกิดขึ้นของเราในวันนี้จะเป็นบทเรียนที่เราจะสามารถยกระดับนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นจริง และก็ถ่ายทอดมาเป็น ทฤษฎีหรือบทเรียนสำคัญที่จะนำไปใช้ต่อไปได้ในอนาคต เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสรุปบทเรียนของประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในปีนี้จะเป็นก้าวย่างก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งของกองทุนฟูที่จะนำพากองทุนฟู ให้ก้าวไปสู่ ความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น ขอขอบคุณท่านเลขาธิการ ท่านรองเลขาธิการ ผู้อำนวยการสำนัก และก็หัวหน้าส่วนรวมทั้งพนักงานและลูกจ้างทุกท่านที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนให้ภารกิจครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะได้ รับใช้พี่น้องเกษตรกร สมตามความมุ่งหมายตามยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณของคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่กำหนดให้เป็นภารกิจที่สำคัญในการ จัดการหนี้ให้กับ พี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านเลขาธิการและผู้บริหารทุกท่านที่เล็งเห็นความสำคัญของการสรุปงานครั้งนี้ ในการสรุปงานครั้งนี้จะเป็นการสรุปงานของพนักงานและลูกจ้างในแต่ละสำนัก เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจและร่วมกันทำงาน เพื่อขับเคลื่อนภารกิจของกองทุนให้ประสบความสำเร็จ แก้ไขปัญหาพี่น้องเกษตรกร สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพนักงานและลูกจ้างทุกท่านทั้งสำนักงานใหญ่และสาขาจังหวัดที่ได้ทำงานร่วมกันด้วยดีเสมอมาขอบคุณครับ
ค่ะ การสัมมนาครั้งนี้ค่ะ สิ่งที่ประทับใจที่สุดจะเป็นเรื่องการทำงานเป็นทีม ความสามัคคี คือ แต่ละสำนักอะค่ะ เวลาอยู่ที่สำนักงานใหญ่ พี่ๆแต่ละคนบางคนแค่เดินสวนกัน มองหน้ากันเฉยๆ ไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำแต่พอมาครั้งนี้ค่ะ ได้พูดคุยได้รู้จักกันทุกคนเลย แล้วก็ทุกคนน่ารัก ให้ความร่วมมือ ให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ แล้วก็ได้พูดคุยถึงปัญหาต่างๆอะค่ะทำให้การทำงานบรรลุไปถึงเป้าหมายได้ดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น คือพี่ๆทุกคนน่ารัก ให้ความร่วมมือสามัคคีกันนะคะ
ท่านผู้ชมคะ จะเห็นได้ว่าท่านเลขาธิการท่านได้เดินทางไปตรวจติดตามงาน รวมทั้งรับทราบปัญหาอุปสรรคในภูมิภาคต่างๆ เกือบจะทั่วประเทศ เพื่อนำปัญหาอุปสรรคต่างๆ เหล่านั้นมาประมวลหาแนวทางการแก้ไข เพื่อให้สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดการหนี้ การฟื้นฟู และการบริหารงานภายในองค์กร ในส่วนของการสัมมนาพนักงานที่ภูสักทานรีสอร์ทจังหวัดนครนายก ท่านเลขาธิการได้กล่าวให้โอวาท พร้อมทั้งเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เพื่อที่พนักงานทุกคนจะได้นำความรู้ที่ได้จากการสัมมนาไปปรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองค่ะ ในช่วงสาระน่ารู้ในวันนี้ ที่ปรึกษาด้านกฎหมายของสำนักงานกองทุนฟื้นฟู คุณวัชรพงษ์คงมั่น มีรายละเอียดมาบอกพี่น้องเกษตรกรว่ากฟก.จะดูแลพี่น้องเกษตรกรสมาชิกได้อย่างไรบ้าง ขอเชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
เกษตรกร อยากจะให้กองทุนฟื้นฟูเข้าไปอุ้มชูช่วยเหลือร่วมคิดร่วมทำกับพี่น้องเกษตรกรนี้ต้องทำอย่างไร ก็แน่นอนครับเราก็จะต้องยื่นคำขอ เพื่อเป็นสมาชิกใช่ไหมครับถ้าไม่เป็นสมาชิกกองทุนเองก็ไม่รู้ครับว่าพี่น้องอยู่ส่วนไหนอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อ อยากจะให้กองทุนไปร่วมคิดร่วมทำกับพี่น้องเนี่ยพี่น้องก็ยื่นคำขอเป็นสมาชิกกองทุน เมื่อยื่นคำขอเป็นสมาชิกกองทุนถามว่ายื่นที่ไหน ยื่นที่จังหวัดที่สำนักงานกองทุนโดยทั่วไปก็อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ เมื่อไปยื่นแล้วเนี่ยทางสำนักงานกองทุนก็ถือว่าพี่น้องเนี่ย เป็นสมาชิกของกองทุน นะครับแล้วมันมีรายละเอียดอยู่ว่ามันต้องมีกี่คนกี่คนรวมกัน จึงสามารถจึงจะสามารถเป็นกลุ่มหรือกองทุนฟื้นฟูและเกษตรกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่กองทุน จะสามารถรับเป็นสมาชิกได้นะครับ คราวที่แล้วก็พูดถึงว่าอย่างน้อยก็ต้องห้าสิบคนขึ้นไปนะครับ ทีนี้ เมื่อเมื่อยื่นแล้วเนี่ยกองทุน จะช่วยเหลือพี่น้องในส่วนใดบ้าง นะครับวันนี้ผมจะพูดต่อจากคราวที่แล้วอยู่ตรงนี้แหละครับ ว่า เมื่อ ยื่นเป็นสมาชิกกองทุนแล้วเนี่ย พี่น้องกับกองทุน ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ้นส่วน ทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันเนี่ยนะครับ เมื่อยื่นเป็นสมาชิกแล้วทางกองทุนจะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องสองส่วนครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือว่า จะ เข้าไปฟื้นฟู นะครับจะเข้าไปฟื้นฟู วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรทีนี้วิธีที่จะเข้าไปแก้ไขฟื้นฟูเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้อย่างไรล่ะ อย่างไรหรือครับกฎหมายกำหนดอย่างนี้ครับว่าถ้าพี่น้องต้องการให้กองทุนฟื้นฟู เข้าไปช่วยเหลือในด้านฟื้นฟูเนี่ยพี่น้องก็ต้องยื่นทำเป็นโครงการหรือ ทำเป็นโครงการนะครับหรือแผนงานเข้าไปที่กองทุนนะครับ เขียนง่ายๆครับ มันมีแบบฟอร์มอยู่ที่สำนักงานกองทุนจังหวัดนะครับไปขอที่สำนักงานจังหวัดก็จะมีแบบฟอร์มในการเขียน การในในการเขียนโครงการฟื้นฟู นะครับมันก็จะมีรายละเอียดว่าองค์กรของท่านชื่ออะไรสมาชิกเท่าใด อย่างนี้นะครับทีนี้มีคำถามว่าในจังหวัดหนึ่งๆมันมีทั้งหลายองค์กร จะทำอย่างไร ความเป็นจริงนี้ หลายๆองค์กรเนี่ยเราสามารถจะควบรวมกันได้นะครับในกฎหมายนี่จะเขียนไว้ว่าท่านสามารถที่จะควบรวมกันได้เป็นองค์กรเดียวก็ได้ เพื่อที่จะให้มันเป็น เป็นเป็นเป็นองค์กรที่มีพลังนะครับ ก็ในรายละเอียดเนี่ย <coughs> ว่าเมื่อควบเป็นองค์กรเดียวแล้วจะมีคณะกรรมการอะไรยังไงเนี่ย พี่น้องก็ไปถามที่สำนักงานกองทุนนั่นแหละครับ นะครับสำนักงานกองทุนจังหวัดเขาจะมีทุกจังหวัดผมเข้าใจว่ายินดีต้อนรับพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วอันนี้คือโครงการฟื้นฟูนะครับทีนี้ นอกจากกรรมการบริหารที่จะพิจารณาแผนงานโครงการแล้วนะใครอื่นอีกที่จะพิจารณา แผนงานโครงการของพี่น้องคำตอบคือเลขาครับเลขาเนี่ยท่านจะ เลขานี่จะพิจารณาโครงการของพี่น้องในโครงการที่ไม่เกิน ห้าแสน บาทครับอันนี้เป็นอำนาจของเลขาที่จะพิจารณา ส่วนโครงการของพี่น้องมากกว่านี้เนี่ยพี่น้องเขียนยังไงก็ได้นะครับมากเท่าไหร่ยังไงก็ได้ให้เป็นเหตุเป็นผล นะครับว่าท่านจะช่วยฟื้นฟูตัวเองอย่างไร นะครับก็เขียนมาอ้างเหตุอ้างผลมาความเป็นไปได้เพียงใดแค่ไหนยังไงนะครับก็ยื่นมาที่ สำนักงานกองทุนก็จะพิจารณาให้กับพี่น้องถ้าไม่ผ่านยังไงก็จะมีการอุทธรณ์เนี่ยนะครับซึ่งซึ่งรายละเอียดก็น่าจะต้องไปคุยกับสำนักงานกองทุนจังหวัดนะครับถ้าเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูแล้วเนี่ยนอกจากได้รับ ให้กองทุนดูแลพี่น้องในแง่ของการฟื้นฟูแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องการจัดการหนี้นะครับ พี่น้องครับพูดถึงเรื่องหนี้เนี่ยมันน่าปวดหัว พระพุทธเจ้าบอกว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก นะครับผมเข้าใจผมรู้สึก ความรู้สึกของพี่น้องบางคน ซึ่งเป็นหนี้ธกสเป็นหนี้สถาบันการเงิน เป็นหนี้ นอกระบบ นะครับ เรื่องหนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก นะครับ กองทุนฟื้นฟูได้ตระหนักเรื่องนี้จึงมีคณะกรรมการชุดหนึ่ง นะครับนอกจากนอกจากหลังที่ผมเรียนกับพี่น้องแล้วเนี่ยก็มีคณะกรรมการการจัดการหนี้ นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและเราเอาใจใส่และเป็นห่วงความรู้สึกเป็นห่วงไร่นาของพี่น้อง ที่จะหลุดลอยไปสู่บุคคลที่สาม นะครับคราวที่แล้วผมเคยพูดบอกว่า เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วตัวเลข ที่ ไร่ที่นาที่จะไปอยู่มือบุคคลที่สามเนี่ยมีถึงสามสิบแปดล้านไร่นะครับณวันนี้ไม่รู้ไม่รู้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นแค่ไหนยังไง เรื่องนี้ ถามว่ากองทุนฟื้นฟูช่วยเหลือเรื่องหนี้อย่างไร ตอบว่า ตอบว่าพี่น้องครับผมมีประสบการณ์ที่ร่วมมือกับ กองทุน ที่ไปคุยกับพี่น้องในพื้นที่เนี่ยยังมีความสับสนกันอยู่เยอะทีเดียว หนี้ที่จะกองทุนฟื้นหนี้ที่กองทุนฟื้นฟูจะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย ต้องเป็นหนี้ที่ เกี่ยวกับการประกอบเกษตรกรรม นะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นหลักเลยนะครับ เป็นหลักว่าต้องเป็นหนี้ที่เกี่ยวกับการไป กู้ยืมไปทำการเกษตร นะครับและบุคคลที่กู้ยืมก็ต้องเป็นเกษตรกร และเกษตรกรนั้นต้องเป็นสมาชิกกองทุน นะครับอันนี้มันมีระบบมีระเบียบอะไรของมันอยู่บางทีพี่น้องก็ ก็ใจร้อนบางทีก็ไม่เข้าใจก็ไปต่อว่าต่อขานเจ้า พนักงาน ต่อว่าต่อขานกองทุนฟื้นฟูก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าเราเข้าใจกันได้อยู่แล้วว่าเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคือหนี้หนี้ต้องเป็นหนี้เกี่ยวกับเกษตรกรรม อันที่สองบุคคลที่กองทุนจะเข้าไปช่วยเหลือได้ต้องเป็นสมาชิกกองทุนนะครับอันที่สามต้องยื่น ต้องยื่นคำขอ ต้องยื่นคำขอเป็นสมาชิกกองทุนนะครับ คร่าวๆมีหลักใหญ่ๆอยู่ สามข้ออย่างนี้ และหนี้ที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมนั้นเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ หนี้ที่เกิดจากการส่งเสริมของรัฐที่ผ่านมาเราเราเราจำได้ใช่ไหมครับว่าอีสานเขียวมีบัวพลาสติกมะม่วงหิมพานต์ อะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นหนี้ที่เกิดจากโครงการของรัฐเข้าไปสนับสนุนถ้ามันล้มเหลวเนี่ย นะครับถ้ามันล้มเหลวเนี่ยไอ้ตรงนี้กองทุนก็จะเข้าไปช่วยเหลือ นะครับ และก็อันที่สองคือหนี้ที่อยู่ในสถาบันการเงิน ในสถาบันการเงินนะครับไม่ใช่หนี้นอกระบบนะครับ หนี้ในสถาบันการเงินคืออะไร คืออยู่ที่ธกสที่ธนาคารพาณิชย์ที่สหกรณ์อย่างเงี้ยนะครับกองทุนก็จะเข้าไปดูแลเรื่องอย่างนี้สำหรับเกษตรกรที่เป็นหนี้อยู่ในสถาบันการเงินเหล่านี้เลยนะครับ วิธีช่วยเหลือทำยังไง วิธีช่วยเหลืออย่างที่กับผมเรียนแล้วว่าพี่น้องเมื่อเป็นสมาชิกกองทุนแล้วเราก็จะเข้าไปดูแลเรื่องหนี้ นะครับ หนี้เท่าไหร่กองทุนจึงจะเข้าไปช่วยเหลือได้ก็ตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปจนถึงไม่เกินสองล้านห้านะครับถ้าเกินแล้วทำยังไง มันมีระเบียบอย่างนี้ครับถ้าเกินสองล้านห้าเนี่ยทางกองทุนเนี่ยมีระเบียบบอกว่าถ้าเกินมากไปกว่านั้นเนี่ย ให้พิจารณาเป็นรายๆไป แปลว่าไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ทิ้งเกษตรกรที่เป็นหนี้มากกว่าสองล้านห้า แต่ ให้พิจารณาเป็นรายๆไปทำไมต้องเป็นแบบนี้ครับก็เพราะว่า เราต้องการช่วยเหลือ คนที่เดือดร้อนมากกว่าคนที่อ่อนแอมากกว่า มากกว่าคนที่แข็งแรงนะครับ ถ้ามากไปกว่านั้นก็มาคุยกันว่าจะเข้าไปแก้ไขยังไงทำไมเป็นหนี้หนี้เกิดจากอะไรบ้างนะครับซึ่งซึ่งต่อไปนี้การเป็นหนี้ก็จะมากกว่าสองล้านห้าเยอะมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่า เพราะว่าเราเองก็ทุกทุกอย่างก็ขึ้นไปหมดแล้วนะครับการที่จะ การที่จะยืมเงินมาทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรก็ไม่ใช่ว่ายืมมาหมื่นสองหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแปดหมื่น นะครับมันก็อาจจะระดับล้านระดับสองล้านห้าสามล้านบางแห่งก็เป็นสิบล้านเนี่ยนะครับ นี่คือหนี้ที่เราจะเข้าไปดูแลช่วยเหลือนะครับต้องเป็นหนี้ที่เกี่ยวกับเกษตรกรรม เกษตรกรคนนั้นต้องเป็นสมาชิกกองทุน นะครับแล้ว ต้องเป็นหนี้ที่ไม่เกินสองล้านห้าถ้าเกินอย่างนั้นถ้าเกินมากกว่านั้นก็พิจารณาเป็นรายๆไปนะครับ ก็ช่วยเหลือได้แต่พิจารณาเป็นรายๆไปว่าถึงสาเหตุว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นนะครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการให้สำนักงานกองทุนฟื้นฟู ดูแลเรื่องการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพ หรือการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร ท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสาขาจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ ในวันนี้รายการกฟก.ออนไลน์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคราวต่อไป สวัสดีค่ะ